สบายดี มื้อนี้กุ้งมี่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดชาใบหม่อน ก่อนสิไปเฮ็ดใบหม่อน เฮามารู้จักใบหม่อนกันก่อนเนาะ ใบหม่อนเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนมักเอามาเฮ็ดชาดื่มกัน เพื่อบำรุงธาตุ บำรุงสุขภาพ โดยสรรพคุณของชาใบหม่อนจะช่วยป้องกันรักษาโรคเบาหวาน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดความดัน แก้อาการไอ ขับลม และมีสารต้านอนุมูลอิสระ เฮ็ดให้ผิวพรรณผ่องใสได้นำอีก นอกนั้นยังช่วยต้านมะเร็งทุกชนิด โดยเฉพาะมะเร็งต่อมไทรอยด์ เฮามาเก็บใบหม่อนกันเลย เวลาเก็บใบหม่อนนี่ต้องแม่นเวลายามแลง มันจะดีที่สุด ใบหม่อนเราจะเลือกเอาใบบ่แก่หลายแล้วก็บ่อ่อนหลาย เอาพอดีปานกลาง หลังจากเราเก็บใบหม่อนมาแล้ว เราก็มาล้างน้ำให้มันสะอาด เราล้างจนกว่ามันจะสะอาด ล้างจักสองหรือว่าสามน้ำก็ได้เด้อ
No, he it's like on his shoulders or on his neck.
จากนั้นเราก็มาเรียงกันหลายๆใบแล้วเราก็ตัดก้านที่ติดอยู่ใบมันหั้นออก แล้วก็ซอย ซอยก็บ่ใหญ่หลายแล้วก็บ่น้อยหลาย เอาพอดีส่ำที่ตามคลิปนี่แหละพี่น้อง เราจะตัดก้านมันออกก่อน ก้านติดใบเด้อ ซอยแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเราก็มาบี้มันเอาใบมันออกบ่ให้มันติดกัน แล้วเราก็ไปข้างหม้อเฮ็ดไฟอ่อนๆ เพื่อเราจะได้คั่ว เฮ็ดไฟอ่อนๆก่อน คั่วจนน้ำมันแห้ง แล้วเราก็เอาใบหม่อนลงไปใส่หม้อข้างคั่วเลยพี่น้อง ที่สำคัญเราต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆ เพื่อว่าเวลาเราคั่วไปมันจะบ่ได้ไหม้ มันจะค่อยแห้งไปนำ ไฟเราก็จะเฮ็ดอ่อนๆ แล้วเราใช้มือซาวๆใบใบหม่อนหั้น เพื่อให้มันแตกออกจากกันเวลาตอนเวลาเราจะซอยมันเรามาเลียนกันแหละ ถ้าเราบ่ซาวมันจะติด มันจะติดกันเป็นก้อน เราต้องได้ใช้มือซาวๆ บ่ร้อนดอกพี่น้อง ซาวไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้ง ใช้ไปจั่งซี้แหละ แล้วไฟเราก็บ่เฮ็ดแรงเฮ็ดอ่อนๆ เราจะใช้เวลาคั่วนี่ก็แล้วแต่ชาของเรามีน้อยมีหลาย บ่จำกัดนาทีเนาะ คั่วจนว่ารู้สึกว่ามันแห้ง แล้วเราก็จะใช้มือเรานี่แหละ ซาวมันไปเรื่อยๆ เห็นบ่ น้ำมันก็จะเริ่มแห้งแล้ว ใบชาก็จะบ่ติดมือเราปานใด แต่มันยังบ่ทันได้ที่เนาะ ก็ต้องได้ซาวไปเรื่อยๆอีก คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าชาเราสิแห้ง ไฟเราก็ใส่พอดี บ่ บ่แรงหลายเด้อพี่น้อง เอาพอดีพองาม แบบอ่อนๆ แล้วก็บ่ถึงขั้นจนว่าอ่อนแท้อ่อนว่าหั้นนะ ข้อยจะใช้มือข้อยซาวไปซี้เรื่อยๆ ถามว่าร้อนบ่ ก็บ่ร้อนได้แหละ ก็พอดีจับได้อยู่ เห็นบ่ ใบชาเริ่มจะแห้ง แล้วมันก็จะบ่ค่อยติดมือเรา ตอนที่คั่วใหม่ๆใบชามันจะติดมือเรา เราต้องซาวไปจนกว่าเรามั่นใจว่าใบชาเรามันแห้งแล้ว จะใช้เวลาโดนเติบในการคั่ว คั่วใบชานี้ ถ้าเราใช้เวลาคั่วโดน แล้วก็ใบชาเราแห้งดี มันจะเฮ็ดให้ชาเราหั้นหอม เวลาเรามากินมันจะมีรสชาติหอมหอม อันนี้ก็ได้แล้วเนาะ มันบ่ติดมือแล้ว ข้อยก็มายายใส่ถาด โดยข้อยเอาเจีย อ่า แนปกินหรือว่าทิชชู่หั้นนะ ที่ว่าสำหรับเช็ดมือหั้นนะ วาง วางใส่อันน่ะถาด แล้วก็เอาชาเราที่คั่วหั้นโรยใส่ แล้วก็กระจายมันออก เห็นบ่ สะสะมันออก จากนั้นเราก็เอาไปตากแดด ตากแดดใช้เวลาบ่โดน ถ้าแดดแรง เราก็เอาตากประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ได้ เพื่อว่ามั่นใจว่าชาเรามันแห้งดี มันจึ่งค่อยบ่เป็นอันน่ะ บ่เป็นตกมกหั้นนะ เห็นบ่นี่ข้อยก็เอามาตากแดด ถ้าคนใดที่บ่มีแดด หรือว่าอยู่ประเทศนอกคือเราซี้ บางมื้อจะมีแดด บางมื้อก็บ่มี ใช้วิธีอบเอาก็ได้เด้อพี่น้อง อบแห้ง แต่นี่มื้อนี้แดดดี ข้อยก็เลยมาตากเอา ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่อยตาก หลังจากเราตากแล้ว ชาเราก็จะได้ประมาณนี้ เขียวงาม แล้วก็แห้งสนิท กรอบๆ เราก็เก็บไว้ในขวดแก้วหรือว่าขวด อ่า เป็นโถพลาสติกก็ได้ เพื่อเราจะได้นำมาชงดื่ม มื้อหนึ่งดื่มเทื่อหนึ่งตอนเช้าก็จะบำรุงสุขภาพได้ดีเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้สุขภาพดีได้ ก่อนจะดื่มเราก็ผสมชาใส่กับน้ำร้อนก่อน แล้วก็ปะไว้ประมาณห้านาที เพื่อจะได้น้ำชาออกมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆ หอมๆ หลังจากนั้นเราก็เอาแนวมาปกไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ก็คือน้ำชาที่มันได้ห้านาทีเราปะไว้แล้วมันก็เป็นสีแบบนี้ อันนี้ก็คือหน้าตาของชาใบหม่อนเนาะ น้ำชาของเราออกมาสีสันสวยงาม เฮ็ดง่ายๆ ทุกๆคนสามารถเฮ็ดได้ บ่มีหยังยุ่งยากเลย เป็นจั่งใดคลิปนี้ถ้ามัก ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้อง จะได้อันน่ะติดตามคลิปใหม่ๆของกุ้งมี The Sister LAOusa อีกต่อไป ขอบใจสำหรับทุกๆการรับชม ขอบใจทุกๆกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบายจ้า